นี่คือยา บี โอ ดับเบิลยู ที ซี แซด ไอ พี เอ็กซ์ สแลช วัน เซเว่น เซเว่น เอส วัน Moody Seeker Slacker Ultima Oxytocin of Insulin เอ พี เอ็ม หนึ่งร้อย ที่จะช่วยให้คุณสุขภาพดีขึ้น
คุณมีความคิดเห็นยังไงกับโฆษณานี้บ้างครับ
ผมว่าโฆษณาตัวนี้ยังพูดถึงสมุนไพรของบริษัทเราน้อยไปไหมครับคุณอ่ะ
ผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์
เพราะฟาร์มไร้สารเคมีสังเคราะห์ของเราวิจัยและผลิตสมุนไพรคุณภาพสูง
ได้หลากหลายชนิด
เพื่อจำหน่ายแก่ผู้ที่รักสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคหรืออาหารเสริม บริษัทของเราครอบคลุมทุกวงจรสมุนไพรทั้งหมด ไร่ที่ปลอดสาร โรงงานและระบบโลจิสติกที่ล้ำสมัย สามารถผลิต แปรรูป และสกัดสมุนไพรคุณภาพสูงได้ โกดังสินค้าที่ปลอดภัย มีสายการผลิตและระบบขนส่ง จำหน่ายไปแล้วทั้งในและนอกประเทศ มีศูนย์วิจัยระดับแนวหน้า ที่คอยผลิตพันธุ์พืชและตัวยาใหม่ๆ ตามความต้องการของลูกค้าอยู่ตลอดเวลา
แม่ของฉันสามารถยกของหนักๆได้อย่างสบายเลย แต่แค่ฉันลุกลงมาจากที่นอนนะกระดูกทุกข้อของฉันก็กรีดร้องทันที
สุขภาพเนี่ยสำคัญจริงๆ
โอ้ยไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะเนี่ย
ผมมักจะปวดหลังปวดคออยู่เสมอเลยนะครับ เวลานั่งทำงานนานๆ ทั้งๆที่ตัวเองยังอายุน้อยอยู่เลยอะแก่ตัวไปโอ้ยไม่อยากจะคิดเลย
อย่ารอให้สายเกินแก้ กลุ่มเป้าหมายของเรานั้นไม่ได้มีแค่ผู้ป่วยและผู้สูงอายุเท่านั้นแต่ยังมีวัยรุ่นที่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองและทำงานอย่างหักโหม เราจึงขายผลิตภัณฑ์ทั่วไปที่สกัดจากฟาร์มของเราเอง เพื่อผู้คนในทุกช่วงอายุ
ผลิตภัณฑ์ของเรามีมาตรฐานที่สูง มีใบรับรอง และยังจำหน่ายในร้านค้าและช่องทางออนไลน์ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงสมุนไพรที่ดีมีคุณภาพได้อย่างทั่วหน้า และที่สำคัญต้องมีราคาถูก ใช่แล้วครับ สมุนไพรของเรามีราคาถูก เพราะเราเป็นไม่กี่เจ้าในไทยที่ครบวงจรขนาดนี้ สุขภาพที่ดีไม่ควรแพงและเข้าถึงยาก ความคุ้มค่าที่คุณเลือกได้ สุขภาพดีจากธรรมชาติในแต่ละวัน Nature's Bounty easily yours Health in every harvest อามาฟาร์ม
อ๋อ ผมพอเข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวผมจะนำไปแก้ไขให้นะครับ